อ๋อทุกครั้งต้องจับไว้นะ
ค่ะ
ทุกครั้งต้องคอยจับผมลูกค้าไว้ โอ้วันนี้สบายนะ เป็นกองอย่างเงี้ยเนี่ย โอ
มันรับหลังใช่ไหมเราต้องซื้อเตียงแบบนี้แล้วก็เครื่องไปด้วย
้เออมันรับหลังอย่างเงี้ยเนี่ย เออ
디자 인이 이뻐서 일본에 나간다고 그래.
อื
这个
ม
이건 포켓 스프링이랑 했다고 해서 안 들었 다고 그래.
New design อ่าดีไซน์
这里边汤包什么都没有。
อืม
ปังปอนพรีเมียมเหรอ
อืมอืมอืม very good เลย
ใช่เหมือนเหมือนปังปอน
เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ปังปอนเหมือนอะไรนะ
คล้ายๆอ่ามันโอบอะนะ
เออคุกกี้อ่ะ
คุกกี้คุกกี้คุกกี้พรีเมียม
มันโอบโอบอืม อืม อันนี้ก็เป็นอ่าซิลิโคนอ่า
คุกกี้ by Korea
日本拿的这个多，
คุกกี้ from Korea
อ๋อ ญี่ปุ่น อันเนี้ยส่งออกไปญี่ปุ่นเยอะมาก
เออเออ
อืมอืม
ถึงว่าดีไซน์มันเป็นไม้
ตาย แล้วมี water เคยเขียว
อ๋อแล้วก็มีขึ้นลงได้
เออ
그리고 요거를 모아놨다고 그래. 건들면 안 되니까.
อืม
就是洗澡的时候就如如果两边的话就不方便嘛，所以我们放到中间这样。
อ๋อ ถ้าเกิดอ่า ไอสองอันนั้นน่ะเอาไว้ซ้ายกับขวา มันก็จะไม่ค่อยใช้ไม่ค่อยถนัดเขาเลยเอาไว้กลางซะเลย
อ๋อก็ต้องนี้อ๋อ this
อ่า เลยเอาไว้กลางซะเลย อ่าดีไซน์ดีไซน์
อ๋อใช่เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้เนาะเดี๋ยวนี้ที่จีนอ่ะชอบเอาไว้อย่างนี้ไว้อย่างนี้แล้วอ๋ออันนี้คือ
อืม นี่ไงกลางตัวนี้ก็กลางไงตัวนี้ก็กลางโอ้
อันนี้คือดีไซน์ใหม่
ตัวนั้นมีฟองน้ำมีไอน้ำด้วย
ก็คือจะ.